สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุล กับอัปเดตสถานการณ์โลก ค่ำคืนนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนั้น ชื่อประเด็นว่า ยุโรปต้องสู้เพียงลำพัง เมื่อตกเป็นเหยื่อของ สหรัฐ เรื่องราวเป็นอย่างไร น่าสนใจทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียกับยูเครน มีผู้สันทัดกรณีนะครับ เขาบอกว่านี่ เป็นสิ่งที่ สหรัฐนั้นวางกับดักเอาไว้ ให้ยุโรป ตกเป็นเหยื่อ และถ้าหากเกิดการเผชิญหน้า กับทางด้านรัสเซีย สหรัฐอเมริกานั้นจะปล่อยให้ยุโรป ต่อสู้เพียง โดดเดี่ยว สหรัฐอเมริกานั้นจะ ไม่เข้ามาให้การช่วยเหลือ แต่อย่างใดนะครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตาม รับชม รับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นรายงานนะครับว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด กำลังกลายเป็นความ จริงนะครับ หรือว่าความเป็นไปได้ ที่กองกำลังยุโรปนั้นอาจจะต้องต่อสู้ กับการรุกรานด้วยตนเองเป็นหลักภายใต้การสนับสนุนจากสหรัฐที่จำกัด การฝึกซ้อมรบทางทหารของนาโต้ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้เผยให้เห็นถึงภาพอนาคตที่เป็นไปได้ ของพันธมิตรนะครับ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ดำเนินนโยบายลดกำลังพลของสหรัฐในยุโรป การซ้อมรบในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา นำเสนอภาพสะท้อนอนาคตของนาโต้ที่กำลังจะมาถึง เมื่อมีการจำลองสถานการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ อย่าง French Cayman บินต่ำเหนือหุบเขา ซานสวาเนียนที่อุดมสมบูรณ์เพื่อส่งทหารสามนายลงจอดบนพื้นหญ้าพร้อมกับการยิงปืนใหญ่เนี่ยนะครับภายใต้การบัญชาการของนาโต้ ในเขตแนวป้องกันตามธรรมชาติของเทือกเขา ที่เรียกกันว่า คาร์ปาเทียนซึ่งเป็นการวางกำลังในระดับกองพล ซึ่ง เป็นการวางกำลังแบบเต็มรูปแบบของทหารยุโรปภายใต้การบัญชาการของฝรั่งเศสเพื่อป้องกันทวีปโดยที่ไม่มีสหรัฐอเมริกา เป็นกำลังหลักเข้ามาร่วมด้วย ความเร่งด่วนของการเตรียมการเหล่านี้ถูกเน้นย้ำในสัปดาห์นี้ ขณะที่สหรัฐกระชับการติดต่อกับทางด้านรัสเซีย โดยมีการเดินทางไปยังรัสเซียของสตีฟวิสคอฟ ในขณะที่ทำเนียบขาวผลักดันให้สงครามในยูเครนนั้น มันจบลงหรือว่าสงบลง การขู่ที่จะตัดความช่วยเหลือทางทหารที่เหลืออยู่สำหรับยูเครนในเดือนนี้ ได้เพิ่มความเป็นไปได้ที่ประเทศมหาอำนาจในยุโรปนั้นจะต้องปกป้องยูเครนและอาจจะรวมถึงตามแนวชายแดนด้านตะวันออกที่เหลือด้วยการสนับสนุนที่จำกัดจากสหรัฐอเมริกา ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า กองกำลังของยุโรปนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ของโรมาเนียและเจ้าหน้าที่ของยุโรปชาติอื่นๆ ที่กำลังเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบในเมืองซินคูซึ่งอยู่ห่างจากบูคาเรสต์ไปทางตอนเหนือประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ได้แสดงความกังวลนะครับว่า พันธมิตรนาโต้จะใช้เวลานานเท่าใดในการเดินทางมาถึงแนวหน้า เนื่องจากว่าข้อจำกัดด้านโครงสร้างพื้นฐานการขนส่ง พวกเขาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ซึ่งจะทำให้กองกำลังภาคพื้นดินของโรมาเนียต้องรับมือกับการโจมตีตามลำพังเป็นส่วนใหญ่ในขณะที่กำลังเสริม กว่าจะเดินทางมาถึงก็ต้องใช้เวลานาน ทีนี้ด้านปีกตะวันออกของยุโรปต้นทุนของความล้มเหลวสามารถเห็นได้ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูเครนซึ่งยังคงถูกโจมตีโดยกองกำลังของ รัสเซียอย่างต่อเนื่อง การโจมตีทางอากาศในยามค่ำคืน ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิต และก็ทำลายโครงสร้างพื้นฐาน ขณะที่การโจมตีของรัสเซียทางตะวันออกได้เปลี่ยนเมืองที่เคยสงบสุขให้กลายเป็นซากปรักหักพังที่มอดไหม้ไปแทบจะทั้งหมด ขณะเดียวกันนั้นสงครามของรัสเซีย ก็เริ่มที่จะลุกลามข้ามพรมแดนเข้าสู่ดินแดนของยุโรปในรูปแบบที่เป็นอันตราย ตั้งแต่โดรนที่มีการรุกล้ำน่านฟ้า ขีปนาวุธไปจนถึงการก่อวินาศกรรมแล้วก็การวางเพลิง ซึ่งนักการเมือง ในยุโรปต่างกล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของรัสเซียแล้วก็มองว่านี่เป็นสงครามลูกผสมหรือว่าที่เรียกกันว่า Hybrid Warfare นะครับคุณผู้ชม รัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีอย่างโยฮัน วาเดฟูลก็ได้เตือนนะครับว่าตามข้อมูลข่าวกรอง ของเยอรมนีนั้นรัสเซียอาจจะสามารถโจมตีสมาชิกนาโต้ ภายในอีกสี่ปีข้างหน้า รัสเซียกำลังพยายามทดสอบพวกเขาว่าสามารถไปได้ไกลแค่ไหน ในขณะที่คาจาคลาสหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรป ก็เคยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับ บอกว่าสิ่งที่พวกเขากำลังพยายามทำอยู่ในขณะนี้คือการหว่านความหวาดกลัว ภายในสังคมของยุโรป ในขณะที่ชาวยุโรปเป็นประจักษ์พยานถึงการทำลายล้างของประเทศเพื่อนบ้าน สหรัฐนั้นก็ได้ดำเนินการ ส่งสัญญาณออกมานานหลายเดือนแล้วว่า จะลดกำลังทหารในทวีปยุโรปลง แล้วก็มุ่งเน้น ไปที่เอเชียโดยขอให้พันธมิตรในยุโรปนั้นดูแลในการปกป้องตนเอง โรมาเนียซึ่งเป็นที่ที่ตั้งของฐานทัพนาโต้หลายแห่งก็ได้เห็นจำนวนทหารสหรัฐที่ประจำการนั้นลดลง จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นาย ตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งพัน นาย ตามที่สหรัฐประกาศเมื่อปลายเดือนตุลาคม โดยมีการวางแผนถอนกำลังออกจากบัลแกเรีย สโลวาเกีย และก็ฮังการีด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่พีท เฮกเซธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐ หรือว่าเพนตากอน ก็บอกเนี่ยครับว่าการเคลื่อนไหวนี้ได้รับการประสานงาน กับทางด้านมาร์ค รูตเตอร์ เลขาธิการนาโต้และก็พันธมิตร อย่างไรก็ตามครับ เจ้าหน้าที่ในโรมาเนียกล่าวต่อสาธารณะว่าพวกเขาเข้าใจเหตุผลของสหรัฐ แต่ในทางส่วนตัวแล้ว หลายคนก็บอกว่าพวกเขาไม่พอใจ แล้วก็ขอสงวน เนี่ยนะครับ ท่าทีในการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องละเอียดอ่อนเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท เจ้าหน้าที่ยุโรป ได้ต่อสู้อย่างหนักนะครับ เพื่อโน้มน้าวให้สหรัฐนั้นไม่ถอนกำลังทหารเนี่ยครับออกไปจาก ยุโรปตะวันออก สหรัฐเองก็พยายามที่จะบรรเทาความกลัวของพันธมิตร โดยบอกว่าจะไม่ทอดทิ้งพวกเขา ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ในขณะที่ทางด้านยูเลีย โจจา ผู้อำนวยการโครงการทะเลดำที่สถาบัน Middle East Institute ซึ่งเป็นหน่วยงานคลังสมองในสหรัฐ ก็บอกว่าทวีปที่กำลังดิ้นรน เพื่อปรับตัวเข้ากับโลกที่ผันผวนมากขึ้น อาจจะไม่คล้อยตาม การรับรองของสหรัฐอเมริกาอีกต่อไป แล้วนี่เป็นครั้งแรกในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ยุโรปนั้น ได้รับรู้ นะครับถึง ภัยคุกคาม แล้วก็การที่สหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้รับประกันความมั่นคงให้กับพวกเขาอีกต่อไป ในฐานะที่ก่อนหน้านี้ สหรัฐนั้นเป็นผู้ที่ดูแลความมั่นคง ยุโรปเองนั้นก็จะรู้สึกถึงความปลอดภัย แต่ตอนนี้พอสหรัฐไม่ทำแบบนั้น ยุโรปเองนั้นก็เริ่มที่จะหวั่นวิตกกังวล ว่ามันจะนำมาซึ่ง สิ่งที่พวกเขากลัว นั่นก็คือภัยคุกคามนั่นเอง ขณะที่กองทหารของสหรัฐ ก็ บอกว่าเวลานี้ ได้มีการถอนกำลัง บางส่วนนั้นออกจากทวีปยุโรปไปแล้ว เจ้าหน้าที่สหรัฐก็กระตือรือร้นที่จะชื่นชม ขีดความสามารถของพันธมิตรยุโรป บอกว่านี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการที่ชาวยุโรปนั้น จะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง แมทธิว วิทเทเกอร์ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำนาโต้ ก็บอกว่า พวกเขา เห็นว่าวันนี้ยุโรปเองนั้นมีความสามารถ ในการที่จะปกป้องตัวเอง เห็นว่า พวกเขานั้น มีความสามารถ ในการที่จะดูแลความมั่นคงของตัวเอง แทนที่จะพึ่งพาอาศัยสหรัฐอเมริกาอีกต่อไป การซ้อมรบที่เกิดขึ้นที่ซินคูมุ่งเน้นไปที่การรบภาคพื้นดิน ที่สมาชิกนาโต้ในยุโรปมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้อยู่แล้ว แต่แม้ในกรณีนี้สหรัฐก็ยังคงมีบทบาทโดยให้การควบคุมน่านฟ้าและการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในความขัดแย้งขนาดใหญ่ใดๆ แต่นี่คือตัวอย่างของภาระที่ยุโรปนั้นจะต้องเผชิญหากต้องยืนหยัดด้วยตนเอง เมื่อพูดถึงสิ่งที่เรียกกันว่า strategic Enabler โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันตัวเองทางอากาศแล้วก็จากขีปนาวุธการโจมตีระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง แล้วก็หน่วยข่าวกรอง ทวีปยุโรปนั้นเนี่ยครับที่ผ่านมา ล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งพาจากสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้น ระบบโลจิสติกเป็นกรณีตัวอย่าง ซึ่งมาร์ค รูเตอร์เลขาธิการนาโต้ ได้ให้ความมั่นใจกับโรมาเนีย ว่าในกรณีที่ถูกโจมตี พันธมิตรนั้นจะเร่งให้การช่วยเหลือ แต่ว่าพลเอกแม็กซิน โตตราน ผู้บัญชาการกองพลยานเกราะของฝรั่งเศสที่ถูกส่งไปยังโรมาเนีย ก็ได้บ่นถึงความล่าช้าในการเดินทางถึงสิบวันมายังประเทศแห่งนี้ โดยบอกว่าการเดินทางผ่านกรีซแล้วก็บัลแกเรีย ต้องใช้เครื่องบินห้าลำ รถไฟสิบเอ็ดขบวนและขบวนรถบรรทุกประมาณสิบห้าขบวน พลเอกโดรานก็บอกว่า สามารถประหยัดเวลาได้สามวันหากขบวนรถของเขาไม่จำเป็นต้องหยุดที่ชายแดน กองทัพฝรั่งเศสได้แสดงความไม่พอใจในทำนองเดียวกันในระหว่างการซ้อมรบที่ซินคูเมื่อสามปีที่แล้วนี่คือความล่าช้าที่กระตุ้น ให้สหภาพยุโรปเสนอให้ลดระเบียบราชการที่ซับซ้อนลงอีก ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นการบทปลดล็อกเพื่อการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทางทหารข้ามกลุ่ม แต่ก็ยังไม่มี วี่แววว่ายุโรปนั้นจะทำได้แบบนั้น เมื่อถูกถามว่าที่ซินคู ในประเทศโรมาเนีย สามารถที่จะต้านทานการโจมตีก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึงได้นานแค่ไหน พลเอกเกอร์กิต้าวาลาสผู้บัญชาการทหารบกของโรมาเนียก็บอกว่า ประเทศของเขาจะมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับยูเครนหากถูกโจมตี เมื่อเสริมสร้างกำลังพลโรมาเนียกำลังใช้เงินทุนของสหภาพยุโรปที่จัดสรรไปไว้เพื่อช่วยให้กลุ่มนี้สามารถขับไล่การโจมตีของรัสเซีย ได้ภายในปี สองพันสามสิบ โรมาเนียเป็นประเทศที่ได้รับเงินมากเป็นอันดับสองจากกองทุนสินเชื่อเพื่อการป้องกันประเทศมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านยูโรที่เรียกกันว่า Security Action for Europe โดยได้รับการอนุมัติเงินทุนถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหกร้อย ล้านยูโร โครงการดังกล่าวนั้นมีข้อกำหนดให้เข้มงวดในการซื้อสินค้าของยุโรปซึ่งอนุญาตให้สมาชิกนั้นเนี่ยครับซื้อชุดอุปกรณ์ทางทหารใหม่ได้ แม้ว่าจะมีข้อพิพาทเกี่ยวกับวิธีการที่ประเทศนอกสหภาพยุโรปเช่นอังกฤษจะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ เจ้าหน้าที่โรมาเนียเน้นย้ำว่าโครงการเซฟเนี่ยนะครับหรือว่าที่มาจากคำว่า Security Action for Europe นั้นเนี่ยครับ ยังช่วยให้ผู้ที่ได้รับเงินฟื้นฟูอุตสาหกรรมอาวุธในท้องถิ่นซึ่งเป็นวาระสำคัญของโรมาเนียด้วย โดยพวกเขาเน้นย้ำว่ายุโรปนั้นไม่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองหากไม่มีเทคโนโลยีทางทหารของตัวเองซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการซื้อชุดอุปกรณ์จากสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันนั้น บริษัทเรเทียน เอ จี ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านกลาโหมของเยอรมนีกำลังนำ การลงทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปมูลค่าหลายพันล้านยูโรเพื่อสร้างโรงงานผลิตในโรมาเนียรวมถึงในบัลแกเรียเพื่ออุดช่องโหว่ การขาดแคลนกระสุนที่สำคัญของทวีปยุโรป จนกว่าจะสามารถเสริมกำลังอาวุธได้ โรมาเนียนั้นกำลังมองหาพันธมิตรอื่นที่วางกำลังภาคพื้นดิน ทางด้าน นิโคซอดานประธานประธานาธิบดีของประเทศก็บอกว่ากำลังมีการเจรจากับพันธมิตรที่ไม่ได้ระบุชื่อเกี่ยวกับการเปลี่ยน เรื่องของกำลังพลของสหรัฐที่อาจจะเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่โรมาเนียบอกว่าประเทศไม่ได้พยายามที่จะกลับคำตัดสินใจของสหรัฐในการถอนกำลังพลแต่ก็จะต้องหา จุด ที่สมดุลในการที่จะเสริมกำลังอื่นเข้ามาทดแทน ในขณะที่ฝรั่งเศสกำลังอยู่ในความสนใจของโรมาเนียหลังจากที่กระตุ้นให้ชาวยุโรปที่ลังเลมานานหลายปีให้เลิกพึ่งพาทางทหารกับสหรัฐ ตอนนี้ฝรั่งเศสกำลังเห็นคำทำนายของตนเองก็เป็นจริง ซึ่งทางด้านฝั่งของโคซอดานนิโคซอดานนั้นบอกว่าจะเดินทางไปฝรั่งเศสเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับการร่วมมือในการป้องกันประเทศรวมถึงความเป็นไปได้ในการวางกำลังทหารในโรมาเนีย หนึ่งสัปดาห์ต่อมาที่ฐานทัพอากาศ มิไฮ โคโลนิโคโลนิครูเจ้าหน้าที่ทหารของโรมาเนียและสหรัฐอเมริกาพยายามแสดงความเป็นหนึ่งน้ำเดียวนำเป็นหนึ่ง ใจเดียวกันเนี่ยครับด้วยการเฉลิมฉลองวันขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน แต่ว่าการรับประทานอาหารของพวกเขาถูกขัดจังหวะเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของโรมาเนียต้องเดินทางออกไปก่อนกำหนดเนื่องจากมีโดรนอีกหนึ่งลำละเมิดน่านฟ้าของประเทศ ขณะที่ยืนอยู่ในทุ่งโคลนในเมืองซินคูหน้าอุปกรณ์ทางทหารที่ผลิตโดยฝรั่งเศสพลเอกฟิลิปเดอร์มองเตนอนนายทหารของฝรั่งเศสก็บอกว่าเขามั่นใจว่ายุโรปจะเอาชนะได้แม้จะไม่มีสหรัฐเข้ามายุ่งเกี่ยวก็ตาม ซึ่งก็บอกว่านี้ทิศทางของประวัติศาสตร์ก็คือการค่อยๆถอนตัวออกจากสหรัฐอเมริกา ของทวีปยุโรป ในเวลานี้ ในขณะที่รอนพร คนนี้เนี่ยครับ เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐและเป็นนักวิจารณ์นโยบายต่างประเทศชื่อดัง ได้แสดงทัศนะนะครับถึงแผนสันติภาพที่แท้จริงในยูเครน ว่านี่คือหนทางเดียวคือการถอนตัวทั้งหมดของสหรัฐ ภายหลังมีการเผยแพร่ ข้อเสนอแผนสันติภาพเพื่อยุติสงครามในยูเครน อย่างที่ไม่เคยมีการคาดคิดกันมาก่อนก็ก่อให้เกิดความคาดหวังความขัดแย้งที่นองเลือด ใกล้ที่จะเข้าสู่ปีที่สี่นั้นเนี่ยครับมันอาจจะสิ้นสุดลง รอนพอลบอกว่าหากแผนสันติภาพนี้สามารถเจรจาในทางที่ทุกฝ่ายพึงพอใจและเสียงปืนเงียบลงในที่สุดเราก็จะเป็นคนแรกที่แสดงความยินดีแต่ถ้าว่าความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องในการทำความเข้าใจถึงธรรมชาติและต้นกำเนิดของความขัดแย้งในปัจจุบัน ทำให้เขายังคงไม่เชื่อว่าสันติภาพที่แท้จริง จะสามารถบรรลุได้ด้วยวิธีนี้ บทวิเคราะห์ของรอนพรระบุว่านับตั้งแต่การปฏิวัติสีส้มในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ไปจนถึงการปฏิวัติไมดานในปี สองพันสิบสี่ สหรัฐและพันธมิตรนาโต้ได้เข้าแทรกแซงกิจการภายในของยูเครนอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการที่จะบงการให้ประเทศเข้าสู่จุดยืนที่เป็นศัตรูต่อเพื่อนบ้านที่มีขนาดใหญ่และทรงอำนาจอย่างรัสเซีย รอนพรเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่จะต้องจดจำว่าการรัฐประหารในปี สองพันสิบสี่ นั่นถูกประสานโดยสหรัฐอเมริกาโดยตรงโดยชี้ว่าสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐหลายคนรวมถึงจอห์นแมคเคนและลินซี่เกรแฮมได้เดินทางไปยังจัตุรัสหลักของเมืองหลวง ที่กรุงเคียฟเพื่อเรียกร้องให้ประชาชนโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามกฎหมายของพวกเขา ขณะที่วิกตอเรียนูแลนด์ถูกจับได้ขณะกำลังวางแผนทางโทรศัพท์ว่าจะให้ใครบริหารรัฐบาลหลังการรัฐประหาร อดีตสมาชิกสภาคองเกรสอย่างรอนพรระบุว่าการแทรกแซงจากภายนอกไปสู่สถานการณ์อันเลวร้ายในปัจจุบัน และแผนสันติภาพล่าสุดนั้นเป็นเพียงบทหนึ่งของการแทรกแซงแบบเดิมโดยสหรัฐและพันธมิตรกำลังพยายามจัดการและแก้ไขปัญหาที่พวกเขาเป็นผู้สร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกซึ่งเป็นคำถามว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการแทรกแซงจากภายนอกด้วยการแทรกแซงที่เพิ่มขึ้นหรือไม่ รอนพรยอมรับว่าตลอดความขัดแย้งนี้นักการเมืองและสื่อมวลชนต่างประณามรัสเซียอย่างไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขายอมรับว่ารัสเซียไม่ใช่เทวดาแต่ผู้ร้ายที่แท้จริงก็คือพวกสายเหี่ยวของสหรัฐอเมริกาคู่ขนานไปกับยุโรปที่รู้กันว่าให้ยูเครนเผชิญหน้ากับรัสเซียนั่นเป็นความคิดที่ทำลายตนเองแต่ยังคงผลักดันให้ยูเครนสู้ต่อไป เขายกตัวอย่างว่าในช่วงต้นของความขัดแย้ง แม้ข้อตกลงที่ได้รับการลงนามเพื่อยุติสงครามแต่บอริสจอห์นสันอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษซึ่งเป็นสายเหี่ยวได้เรียกร้องให้ยูเครนสู้ต่อไป รอนพอลเห็นว่ายูเครนคือเหยื่อแต่เป็นเหยื่อของการกระทำของสายเหี่ยวทั้งของสหรัฐและยุโรปเช่นเดียวกับการกระทำของรัสเซียพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสามารถนำนาโต้ไปวางไว้หน้าประตูบ้านของรัสเซียได้โดยที่ไม่มีผลที่ ตามมาใดๆเขาเปรียบเทียบว่าหากสถานการณ์กลับกัน และจีนได้เป็นศัตรูและจะตั้งพันธมิตรทางทหารในละตินอเมริกาโดยมีสหรัฐเป็นศัตรูที่ถูกกำหนดและมีการสร้างฐานทัพทางทหารที่ขึ้น ตามพรมแดนทางตอนใต้ของสหรัฐสหรัฐก็คงไม่นิ่งดูดายเช่นเดียวกัน รอนพอลชี้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยสัญญาว่าจะยุติสงครามภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังรับการเลือกตั้งก็เป็นคำกล่าวที่เกินจริงแต่เขาสามารถยุติสงครามได้ค่อนข้างเร็วโดยระบุว่ายาถอนพิษต่อการแทรกแซงคือการไม่แทรกแซง รอนพอลยอมรับว่าโจไบเดนได้ดึงสหรัฐเข้าสู่ความจริงแต่โดนัลด์ทรัมป์สามารถดึงสหรัฐออกมาได้ง่ายๆเพียงแค่ยุติการมีส่วนร่วมทั้งหมดสหรัฐนั่นคือการตัดความช่วยเหลือด้าน อาวุธข่าวกรองการประสานงานและไม่จำเป็นต้องมีมาตรการการคว่ำบาตรหรือแม้แต่แผนสันติภาพที่ซับซ้อน เขาย้ำด้วยว่าข้อตกลงสันติภาพที่แท้จริงจะต้องตระหนักว่าเป็นเรื่องที่โง่เขลามาโดยตลอดที่เชื่อว่ายูเครนสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเครื่องจักรสงครามของรัสเซียได้แม้จะได้รับการสนับสนุนจากนาโต้ก็ตามและเรียกร้องให้ยูเครนต่อสู้ในสงครามตัวแทนของสหรัฐไปจนถึงชาวยูเครนคนสุดท้ายมันเป็นความโหดร้ายที่คาดไม่ถึง ดังนั้นไม่มีแผน ยี่สิบแปด ข้อใดที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้วิธีแก้ไขที่จริงนั้นง่ายกว่านั่นก็คือการถอนตัวของสหรัฐอเมริกาในการที่จะสนับสนุนยูเครนต่อไป และที่สำคัญนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมได้เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้ถอนตัวจากยูเครนเพียงอย่างเดียวแต่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังถอนตัวออกจากยุโรปสหรัฐอเมริกานั้นกำลังปล่อยให้ยุโรปนั้นเนี่ยครับต่อสู้อย่างเดียวดาย นั่นคือสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าสถานการณ์นี้เวลานี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับยุโรปนั้นต้องต่อสู้เพียงลำพัง เมื่อพวกเขาตกเป็นเหยื่อของสหรัฐในสงครามของยูเครนแล้วก็สงครามความขัดแย้งระหว่างนาโต้กับทางด้านรัสเซีย และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันเอาไว้ ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสาร มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันส่วนเรื่องยาวๆแบบนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทุกวันเวลาสองทุ่มครึ่งนำมาเล่าสู่กันฟังกัน กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วคุณผู้ชมยังสามารถที่จะร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหรือว่าคุณผู้ชมนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าคุณผู้ชมจะสนับสนุนนะครับผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับค่าสมัครรายเดือนนั้นเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในค่ำคืนนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนั้นนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ